คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ใครกันที่เป็นคนวางเส้นโค้งของ front wing ใครที่คำนวณลม ให้มันกดติดพื้นจนเข้าโค้ง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ใครที่ทำให้รถฟอร์มูล่าวันวิ่งผ่านลมปะทุได้เหมือนเครื่องบินกลับหัว วันนี้นะครับ ผมจะพาคุณไปดูเส้นทางจากศูนย์ จนถึงการเป็น Design Engineer หรือ Car Design Engineer ไม่ใช่แค่ตัวเลข ไม่ใช่แค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่คือการผสมวิศวกรรม ความเร็ว และความฝันเข้าด้วยกัน และถ้าฟังจนจบ คุณอาจจะรู้ว่าคนไทยก็มีโอกาสไปนั่งในทีมระดับโลกนี้ได้เหมือนกัน เพราะโลกของ F1 ไม่ได้ปิดประตูให้ใคร ถ้าคุณมีฝีมือและความมุ่งมั่น มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ มาทำความรู้จักกับตำแหน่งนี้กันให้ชัดเจนก่อน Design Engineer ในทีม F1 ไม่ใช่ช่างที่ถือประแจซ่อมรถใน pit แต่คือคนที่นั่งอยู่หน้าจอ CAD และ CFD ออกแบบทุกชิ้นส่วนรถตั้งแต่ Front Wing ระบบกันสะเทือน ไปจนถึงตัวถัง carbon fiber monocoque ที่ห่อหุ้มนักขับ เขาต้องคิดว่าทำยังไงให้ชิ้นส่วนเบาที่สุด แข็งแรงที่สุด และผ่านกฎ เอฟ ไอ เอ ทุกข้อ เพราะถ้าผิดแค่นิดเดียว รถทั้งคันแข่งไม่ได้เลยครับ ตัวอย่างเช่น การออกแบบ front wing มันไม่ใช่แค่งานศิลปะที่ดูสวยงาม แต่ต้องคำนวณว่าแต่ละองศาของมุมปีกจะสร้าง downforce ได้เท่าไหร่ ลากได้มากน้อยแค่ไหน และต้องทำงานร่วมกับอากาศที่ไหลไปชนกับล้อหน้า ส่วนประกอบของ rear wing และ diffuser ด้านท้ายรถอีกด้วย ความซับซ้อนของงานนี้นะครับอยู่ที่ว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ถ้าคุณแก้ปีกหน้าจุดเดียว มันจะกระทบไปถึงการไหลของอากาศบริเวณล้อหน้า แล้วยังส่งผลกระทบต่อระบบกันสะเทือนใต้ท้องรถอีกด้วย และจะลามไปกระทบ rear wing ในที่สุด นั่นคือเหตุผลที่วิศวกรออกแบบ F1 ต้องเข้าใจระบบทั้งหมด ไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนเดียว และที่สำคัญที่สุด คืองานนี้ต้องทำภายใต้ข้อจำกัดของกฎ เอฟ ไอ เอ ที่เข้มงวด ตั้งแต่ขนาด ความกว้าง ความสูง น้ำหนัก ไปจนถึงการใช้วัสดุ คุณไม่สามารถสร้างอะไรก็ได้ ที่คิดว่าเร็วที่สุด แต่ต้องสร้างสิ่งที่เร็วที่สุดภายใต้กฎที่กำหนด และนั่นทำให้งานนี้ท้าทายและน่าสนใจมากครับ มาดูกันว่าถ้าอยากเป็นวิศวกรออกแบบรถ F1 ต้องมีพื้นฐานอะไรบ้าง ทีม F1 ส่วนใหญ่นะครับ จะรับคนที่มีพื้นฐาน Automotive Engineering หรือ Mechanical Engineering หรือแม้แต่กระทั่ง Aerospace Engineering แต่แค่จบสาขาเหล่านี้ไม่พอครับ คุณต้องมีความรู้เฉพาะด้านหลายอย่าง เริ่มจาก aerodynamics หรือพลศาสตร์ของอากาศ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ F1 สมัยใหม่ คุณต้องเข้าใจว่าอากาศไหลยังไงรอบๆรถ จุดไหนที่เกิด vortex หรือกระแสลมหมุนวน จุดไหนที่อากาศแยกตัวจากพื้นผิวรถ และจะทำยังไงให้ควบคุมการไหลของอากาศ เพื่อสร้างแรงกดลงและลดแรงต้าน Material Science หรือวัสดุศาสตร์ก็สำคัญเท่าๆกัน เพราะคุณต้องรู้ว่า carbon fiber มีคุณสมบัติต่างกัน จะเหมาะกับชิ้นส่วนไหน อลูมิเนียมอลลอยแต่ละเกรด มีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไร และไทเทเนียมที่แพงมาก จะใช้เมื่อไหร่ถึงจะคุ้มค่า ส่วนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็เป็นเครื่องมือหลักที่ขาดไม่ได้ครับ CATIA หรือ SolidWorks สำหรับการออกแบบ สาม มิติ ANSYS หรือ Siemens เอ็น เอ็กซ์ สำหรับการจำลองทำงานของชิ้นส่วน และยังมีโปรแกรมเฉพาะทางอีกมากมาย ที่ใช้คำนวณ aerodynamics การสั่นสะเทือน การถ่ายเทความร้อน และพลวัตของรถ นอกจากความรู้ทางเทคนิคแล้ว คุณยังต้องมีทักษะการทำงานเป็นทีม เพราะการออกแบบ F1 ไม่ใช่งานคนเดียว แต่ต้องทำงานร่วมกับวิศวกรหลายสาขา ตั้งแต่วิศวกรเครื่องยนต์ วิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงนักขับ และทีมกลยุทธ์ การสื่อสารที่ชัดเจน การเข้าใจมุมมองของผู้อื่น จึงเป็นทักษะที่สำคัญมากครับ แล้วต้องไปเรียนที่ไหน บอกเลยว่ามีหลายมหาวิทยาลัย ที่แทบจะป้อนคนเข้าสู่ทีม F1 ทุกปี โดยเฉพาะในยุโรปที่เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมมอเตอร์สปอร์ต University of Oxford และ University Cambridge ในประเทศอังกฤษ เป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกที่มีคณะวิศวกรรมที่มีชื่อเสียง ศิษย์เก่าหลายคนไปทำงานในทีม F1 ระดับท็อป โดยเฉพาะในตำแหน่งที่ต้องใช้ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ และฟิสิกส์ขั้นสูง Cranfield University และ University of Southampton ในประเทศอังกฤษ มีหลักสูตร Motorsport Engineering โดยตรง ที่นี่คุณจะได้เรียนวิชาเฉพาะทางสำหรับรถแข่ง ได้ใช้เครื่องมือและใช้ซอฟต์แวร์เดียวกับใช้ในทีม F1 จริง และที่สำคัญคือมีโอกาสได้ฝึกงานกับทีมแข่งรถต่างๆ Oxford Brookes University ก็มีหลักสูตร Motorsport ที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะด้านการจัดการทีมแข่งรถ และเทคโนโลยีรถแข่ง หลายคนที่เรียนจบที่นี่ ก็ไปทำงานในตำแหน่งผู้จัดการทีม หรือวิศวกรประจำสนาม ข้ามไปฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับ อี ที เอช Zurich ในสวิตเซอร์แลนด์ เป็นสถาบันที่เน้นวิศวกรรม และการคำนวณระดับสูง วิศวกรที่จบจากที่นี่ มักจะไปทำงานด้านการพัฒนา simulator การคำนวณ aerodynamic หรือการออกแบบระบบควบคุมรถที่ซับซ้อน Monash University ในออสเตรเลีย ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ โดยเฉพาะสาขาวิศวกรรมเครื่องกลและยานยนต์ ที่นี่มีการวิจัยด้านเทคโนโลยีรถยนต์ขั้นสูง และมีความร่วมมือกับบริษัทรถยนต์ชั้นนำหลายแห่ง เรื่องค่าใช้จ่ายก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดให้รอบคอบ ถ้าจะไปเรียนในอังกฤษ ปริญญา สาม ปี ค่าหน่วยกิตประมาณ หนึ่งจุดสอง จนถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท แล้วค่าครองชีพปีละ หกแสน จนถึง แปดแสน บาท รวมๆแล้วใช้เงินประมาณ สาม ล้านบาท ถ้าไปเยอรมนีค่าเทอมจะถูกกว่ามาก หลายมหาวิทยาลัยไม่เก็บค่าเทอมหรือเก็บน้อยมาก แต่ก็ต้องรับภาระค่าครองชีพที่ไม่ต่างจากประเทศอื่นมาก และต้องเรียนภาษาเยอรมันด้วย ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับคนไทยครับ อีกอย่างถ้าคุณอยากเข้า F1 เงื่อนไขมันไม่ได้มีแค่คุณเรียนเก่ง แต่ต้องครบเครื่องหลายด้าน ด้านแรกคือต้องมีผลงานมอเตอร์สปอร์ตที่จับต้องได้ เช่น การเข้าร่วม Formula Student หรือ formula sae ซึ่งเป็นการแข่งขันการออกแบบและการสร้างรถแข่งสำหรับนักศึกษา Formula Student เป็นเหมือนประสบการณ์จำลองการทำงานในทีม F1 จริงๆ คุณจะได้ออกแบบชิ้นส่วน คำนวณ aerodynamics เลือกใช้วัสดุ จัดการงบประมาณ และทำงานภายใต้กฎข้อบังคับที่เข้มงวด การได้รางวัลหรือผลงานที่โดดเด่น จากการแข่งขันนี้จะเป็นจุดเด่นที่ทีม F1 ให้ความสนใจมากครับ เกรดเฉลี่ยก็ต้องสูงมาก อย่างน้อย สามจุดห้า ในระบบไทย ถึงจะมีสิทธิ์สู้กับคนอื่น เพราะความแข่งขันสูงมาก มีคนสมัครหลายหมื่นคนทั่วโลก แต่ทีม F1 มีแค่ สิบ ทีม แต่ละทีมรับคนใหม่ปีละไม่กี่คน ภาษาอังกฤษต้องคล่องทั้งพูด และเขียนเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะคุณจะทำงานกับคนจากหลายประเทศ ต้องสื่อสารกับนักขับ วิศวกรคนอื่น ผู้บริหาร และบางครั้งต้องนำเสนอผลงานต่อสื่อมวลชน ไม่ใช่แค่อ่านออกเขียนได้ แต่ต้องใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ portfolio ของคุณต้องโชว์ว่าคุณแก้ปัญหาได้จริง ไม่ใช่แค่ทำตามตำรา ต้องมีโปรเจกต์ที่แสดงให้เห็นว่า คุณวิเคราะห์ ออกแบบ ทดสอบ และปรับปรุงงานได้ ยิ่งถ้าเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับรถแข่ง หรือ aerodynamics จะยิ่งดีครับ การฝึกงานหรือ Internship ก็สำคัญมาก หลายทีมจะรับคนใหม่จากกลุ่มที่เคยฝึกงานมาก่อน เพราะรู้จักความสามารถและวัฒนธรรมการทำงานแล้ว การฝึกงานหรือบริษัทที่ทำงานให้กับ F1 ก็เป็นประตูที่สำคัญครับ เรื่องเงินเดือนก็น่าสนใจมากครับ เริ่มต้นที่ตำแหน่ง Junior Engineer จะได้ประมาณ สามหมื่น จนถึง สี่หมื่น ปอนด์ต่อปี หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ จนถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ซึ่งถือว่าค่อนข้างมากสำหรับคนเพิ่งจบใหม่ครับ เมื่อมีประสบการณ์แล้วจะขึ้นเป็น Senior Engineer จะได้ประมาณ หกหมื่น จนถึง แปดหมื่น ปอนด์ต่อปี หรือราวๆ สองจุดแปด จนถึง สามจุดแปด ล้านบาท รวมไปถึงโบนัสต่างๆ ที่ขึ้นอยู่กับผลงานของทีมครับ ส่วนหัวหน้าฝ่ายเทคนิค หรือ Chief Engineer และ Technical Director เงินเดือนอาจจะแตะหลักล้านบาทต่อเดือน เพราะต้องรับผิดชอบการพัฒนารถทั้งคัน และการตัดสินใจเทคนิค ที่มีผลกระทบต่อผลการแข่งขันโดยตรง ตัวท็อปอย่าง Adrian Newey ที่ย้ายจาก Red Bull ไป Aston Martin ได้ถึง สามสิบ ล้านปอนด์ต่อปี แปลงเป็นเงินไทยก็เกือบๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท เพราะเขาถือว่าเป็นวิศวกร aerodynamics ที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลก รถที่เขาออกแบบชนะแชมเปี้ยนชิพหลายสมัย แต่เงินเดือนสูงมากก็มาพร้อมแรงกดดัน และความรับผิดชอบที่สูงตามมา ต้องทำงานหนักมาก เดินทางไปแข่งขันทั่วโลกเกือบตลอดปี และต้องให้ผลลัพธ์ที่วัดได้ชัดเจนในสนามแข่ง การเติบโตในสายงานนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุงานอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับผลงานและความสามารถที่หลายคนเก่งมากๆ อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเร็ว แต่บางคนที่เก่งในด้านเฉพาะ อาจจะเลือกอยู่ในตำแหน่งที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และได้เงินเดือนสูงเท่าๆกับผู้จัดการสำหรับโอกาสของคนไทยมีไหมคำตอบคือมีครับ แต่ต้องยอมรับว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ที่โตมากับมอเตอร์สปอร์ตตั้งแต่เด็ก พวกเขาดู F1 มาตั้งแต่เด็ก รู้จักทีม รู้จักนักขับ เข้าใจเทคโนโลยี และกฎกติกาต่างๆ และที่สำคัญคือมีโอกาสได้สัมผัสกับรถแข่งจริงตั้งแต่อายุยังน้อย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า คนไทยจะไม่มีโอกาส หากมีความมุ่งมั่น และทำสามอย่างนี้ตั้งแต่ช่วงเรียนก็มีโอกาสสำเร็จได้ครับ อย่างแรกคือ เข้าร่วมทีม Formula Student หรือโปรเจกต์แข่งรถในมหาวิทยาลัย นี่เป็นโอกาสเดียวที่คุณจะได้ประสบการณ์จริงในการออกแบบ และสร้างรถแข่ง ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม การจัดการโปรเจกต์ และการแก้ปัญหาในสถานการณ์จริง อย่างที่สองคือ หาทางฝึกงานกับทีมแข่งรถในยุโรปหรือญี่ปุ่น เพื่อให้มีชื่อเสียงในวงการ การฝึกงานนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เงินหรือได้น้อยมาก แต่เป็นการลงทุนระยะยาวที่สำคัญ เพราะจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทำงานจริง ได้สร้างเครือข่าย และที่สำคัญคือได้พิสูจน์ความสามารถครับ อย่างที่สามคือ ฝึกภาษาอังกฤษและการสื่อสารให้คล่อง เพราะงานนี้เป็นการทำงานระดับนานาชาติ คุณอาจจะต้องอธิบายแนวคิดการออกแบบให้นักขับเข้าใจ นำเสนอข้อมูลให้ผู้บริหาร หรือสื่อสารกับซัพพลายเออร์จากหลายประเทศ ความจริงแล้วนะครับ คนไทยมีจุดแข็งหลายอย่างที่เหมาะกับงานนี้ เราขยัน อดทน เรียนรู้เร็ว และปรับตัวได้ดี สิ่งที่ขาดก็คือ โอกาสและการเตรียมตัวอย่างเป็นระบบครับ ถ้าเราเริ่มสร้างโครงสร้างสนับสนุนคนไทย ที่สนใจสายงานนี้มาตั้งแต่ระดับมัธยม จัดค่ายเทคโนโลยีรถแข่ง สนับสนุนการแข่งขัน Formula Student และสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในยุโรป ผมเชื่อว่าในอนาคตเราจะเห็นวิศวกรไทยในทีม F1 แน่นอนครับ จริงๆแล้วนะครับ ไม่มีใครปิดประตู ถ้าคุณมีผลงานและทักษะที่ทีมต้องการ F1 นะครับ เป็นกีฬาที่ใช้เทคโนโลยีในการแข่งขัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีผิวหรือเชื้อชาติ ขึ้นอยู่กับความสามารถและผลงานเท่านั้นครับ สรุปก็คือการเป็นวิศวกรออกแบบรถ Formula วัน ไม่ใช่แค่เรื่องความเก่งทางเทคนิค แต่มันคือการผสมผสานระหว่างความรู้ ทักษะการใช้เครื่องมือ ความสามารถในการทำงานร่วมกับคนอื่น และการมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณพร้อมลุย พร้อมเรียนรู้ และไม่กลัวที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ เส้นทางนี้นะครับ ก็เปิดกว้างรอคุณอยู่ครับ คุณกำลังอยู่กับ CassyBank Channel ที่ที่รถทุกคันไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ